รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการบริหารสถานศึกษา ครั้งที่ 1 1 เมษายน 2567 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้คิดริเริ่มพัฒนาภารกิจในสถานศึกษา โดยการจัดประชุมภาคีเครือข่าย ซึ่งประกอบด้วย การประชุมคณะครู ประชุมผู้ปกครอง และประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อวางแผนการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ และครอบคลุมภารกิจหลักของโรงเรียน มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีกระบวนการที่ถูกต้อง ผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการดำเนินการตามแผน และได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ ผ่านการตรวจสอบและเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา มีการดำเนินการตามแผนอย่างมีคุณภาพ มีการนิเทศการสอนแบบ Active Learning และมีการวัดประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ด้วยเครื่องมือวัดผลการประเมินผลที่หลากหลาย ได้ริเริ่มพัฒนาประชุมคณะครู เพื่อจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความทันสมัย สอดคล้องกับการเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล และสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ได้ดำเนินการพัฒนางานต่างๆ เช่น จัดทำโครงสร้างการบริหารสถานศึกษาที่เป็นระบบครอบคลุมภาระงานทั้ง 4 กลุ่มงาน คณะครูร่วมวิเคราะห์และออกแบบโครงสร้างการบริหารภารกิจงานทั้ง 4 งานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ศึกษาองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับการออกแบบนวัตกรรมการบริหารการศึกษา โดยสร้างและนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและเกิดประโยชน์กับผู้เรียน ได้สร้างเครือข่ายชุมชน นักเรียน ครู ผู้ปกครอง เพื่อส่งเสริมสนับสนุน ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาและสร้างความร่วมมือกับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง และสร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยผู้บริหารสถานศึกษา ผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ร่วมมือเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนา โดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยส่งผลให้ผู้เรียนร้อยละ 90 มีคุณธรรมตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด ครูร้อยละ 100 มีเครือข่ายชุมชนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ข้าพเจ้าได้เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองให้มีความรู้ ความสามารถ และการใช้เทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพครู ข้าพเจ้าได้นำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาการบริหารจัดการในสถานศึกษา โดยส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ร่วมกับการใช้ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และเผยแพร่ให้สถานศึกษาใกล้เคียง และเผยแพร่ผลงานด้านต่างๆ ผ่านระบบออนไลน์ Facebook Line และให้ครูนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินงานของสถานศึกษา มีการเผยแพร่ผลงาน และได้รับรางวัลการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงาน ครูได้รับทราบหลักการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ตามโมเดลพาแซบ ครูได้รับทราบแนวทางการนิเทศ ผลการนิเทศชั้นเรียนพบว่า ห้องเรียนทุกห้องเรียนมีการจัดกิจกรรมแบบ Active Learning จากผลการพัฒนางานตามข้อตกลงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลดังนี้ ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ออนไลน์ ระดับ B รางวัลสถานศึกษาที่มีผลการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ระดับดีเยี่ยม ตามโครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน ทั้งสองภาคเรียน ปีการศึกษา 2566 รางวัลการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาเรียนรวม ด้วยการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP ปีการศึกษา 2566 ครบ 100% ในระดับดีเยี่ยม รางวัลเชิดชูเกียรติ เนื่องในวันครู 16 มกราคม 2567 ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา เป็นหน่วยงานที่ได้ให้การสนับสนุนและเข้าร่วมโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียนแด่ประเทศไทย รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับดีเยี่ยม นายอมรเดช ดีนาน เรื่อง การพัฒนาคลังสื่อการเรียนรู้ด้วยสื่อสังคมออนไลน์ Media Library ร่วมกับ OBEC Content Center โดยกระบวนการ Sample Model ตามโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Share and Learn สพป.สุรินทร์เขต 1 การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันรำวงมาตรฐาน ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 ครูผู้สอน นายชินพันธ์ดาศรี นางสาวปุญญิสายิงยอม นางสาวอาทิตยานวลสิริ และรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นป.1 ถึงป.3 ครูผู้สอน นางสาวกันรชารัตน์บุรณะ นางสาวธนิดาแสงเพ็ง เด็กชายปัทวีแท่นแก้ว ได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในการสอบอาทีชั้นป.1 โครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Share and Learn สพป.สุรินทร์เขต 1 รางวัลที่ได้รับ รางวัลชนะเลิศ ระดับดีเยี่ยม 1 รางวัล รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับดีเยี่ยม 1 รางวัล